สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องฉันรักฝรั่งร9นะคะ เราจะพาดูสวนจากหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ มาดูกัน นี่เห็นไหมคะ ยอดกำลังขึ้น ยอดกำลังเยอะมากเลย แตกเยอะมาก ผลดีคือการที่เราตัดแต่งกิ่งเนี่ย แต่งสูงเนี่ย ถ้าทำเสามันจะตัดต่ำแต่นี่เราตัดสูงนะคะ เห็นดอกไหมคะ มันแตกออกมา คู่ที่3ของใบ เห็นไหมคะ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนมันก็แตกก็เป็นลูกดอกตุ่มๆอย่างนี้แล้วนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยดอกมัน นี่ มันจะออกเร็วมากยอดมันอะ รอบนี้เราจะ ขาย แบบ ไลฟ์ขายนะคะ เราจะติดสติกเกอร์ลูกฝรั่งด้วย เพราะว่าปกติค่ะส่งแม่ค้าแค่20 บาท มัน ยังไงอะ มันก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะคะ ไม่ได้เยอะตามที่เราต้องการ เพราะว่า ขายแค่20 บาทเนี่ย ปุ๋ยก็แพง อะไรก็แพงนะคะ น้ำมันก็แพง ค่าครองชีพมันสูงขึ้น เราจ้างคนงานก็แพงขึ้นอะไรเงี้ย เราก็อยากจะขยับราคาขึ้น เหมือนกับ ค่าคนงานนะคะ เราจ้าง400วันนึง500ก็มีอะไรเงี้ย นี่เห็นไหมคะ เรามีผลดีคือเราตัดแต่งกิ่งเนี่ย ตัดสูงเนี่ย เราจะ ได้ห่อเร็ว เนี่ยเห็นไหมดอกมันแป๊บเดียวเราก็จะได้ห่อแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ ได้ห่อรอบเนี้ย เราปลูกถั่วฝักยาวอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เห็นถั่วฝักยาวไหม นี่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินได้ทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ แล้วก็ดูมุมสูงกันว่ามันสวยแค่ไหน เราไม่มีเวลาที่จะทำคลิปไง เพราะว่าทุกอย่างในสวนเนี่ยเราจะควบคุมทำเองทุกอย่าง แล้วฝรั่งในนี้มันไม่ใช่น้อยๆ 2,500 ต้นนะเราแทบจะไม่มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราขาดทุนหรือว่าเจ๊งไม่ใช่นะคะ คือเราไม่มีเวลาเราทำเอง จ้างคนงานก็ไม่ไหวนะคะ 500 เริ่มต้นที่400 500 600 อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราอะ ไม่มีเวลา เราต้อง ตัดปัญหาไม่จ้างก็คือทำเองอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ ว่าเราปลูกผักด้วยไง แล้วก็มีชมพู่ฝั่งนู้นด้วยไง เราไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลย แล้วก็เลยตัดปัญหาไป ทำเองนะคะไม่ต้องจ้าง ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ ดู เราจะทำเสาไม่พร้อมกันไง เราจะขายออนไลน์แบบเต็มตัวละคือ ฝรั่งทุกลูกแหละเราต้องเช็คแล้วก็จะติดสติกเกอร์ด้วย เราจะไม่ขายเหมือนที่ผ่านมานะคะมันไม่คุ้ม ได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้เยอะตามที่เราคิดไว้นะคะ แป๊บเดียว เราตัดเนี่ยเรายังไม่ถึงเดือนเลยจะได้ห่ออีกแล้วเห็นไหมตูมดอกตุ้มๆออกมาแล้ว การที่เราตัดแต่งกิ่งเนี่ยตัดสูงเนี่ย ถ้าทำเสาจะตัดต่ำมากเลยนะคะ ตัดต่ำลงมาตรงประมาณตรงนี้ อันเนี้ยกว่าจะได้ห่อนะคะถ้าตัดต่ำๆแบบทำเสาเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมคะตรงเนี้ย เราก็นานมากกว่าจะได้ห่อได้ขายก็ครึ่งปี <laughs> แต่อันนี้ไม่นานนะคะแป๊บเดียวก็จะได้ห่อแล้วตัดยังไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วจะได้ห่อแล้วนะคะ ถ้าเป็นบานอะ แป๊บเดียว แบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจะตุ่มแบบเนี้ย จะได้ห่อแล้วเนี่ยถ้าเกิดอีกสักอาทิตย์นึงก็จะบานแล้วนะคะเนี่ยตุ่มๆแบบเนี้ย นะคะ ก็ขออภัยนะคะมาณที่นี้ด้วยที่เราไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดู มันไม่มีเวลาจริงๆค่ะเพราะว่าทุกอย่างเราควบคุมเองทุกอย่างนะคะ อยู่ในป่าในสวนของเราเนี่ย เราควบคุมทุกอย่าง ไม่ว่าจะ เป็นการตัดแต่งกิ่งเราจะบอกคนงาน การปลูก ถั่วฝักยาวการให้น้ำการให้ปุ๋ยแล้วเราจะควบคุมทำเองทุกอย่างมันก็เลยไม่มีเวลา ที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะไม่ใช่อะไรหรอก คือ <laughs> เราก็อยากจะให้คนได้ติดตามช่องเราว่าสาระช่องเรามันก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ก็ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะช่องชลักฝรั่งร9นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ